ไพรตัวนี้นี่ คันคนเป็นโรคมะเร็งนี่ กินคืนสองคืนนี่มันสิขับออกหมดเลยเชื้อมะเร็งนี่
อืม
สิถ่ายคืนหนึ่งสองสามเทื่อพุ่นล่ะ บาดนี้จากบ่เคยถ่ายสะดวกถ่ายหยังนี่ก็สิถ่ายสะดวกถ่ายหยังล่ะครับพี่น้อง
อืม
ผู้เพิ่นไปยิงซีโมมานี่ก็ เพิ่นก็ เอาไปหม้อหนึ่งเนาะเอาไปยามแลงเพิ่นกินถูกแหม กินถูกแล้วเพิ่นตื่นตื่นเช้ามาเพิ่นมาเอาอีกสี่หม้อ
มีตัวเลขแนวทางให้พี่น้องบ่ครับผมก่อนจะจบนะครับเทปนี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สำหรับ เอฟ ซี ที่ ติดตามรับชมเนาะ
ครับ
ตั้งแต่ มาครั้งแรก
ครับ
รายละเอียดก็ไม่รู้
ครับ
บ้านอะไรอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่ามาตอนแรกเลยนี่
อืม
แล้วพอดีถามเกี่ยวกับเรื่องยาสมุนไพรของพ่ออุดม มี เอฟ ซี สนใจเยอะเลย
อืม
เอฟ ซี สนใจเยอะเลย แต่ทีนี้เขาก็ อยากจะมา อยากจะมารักษา อยากจะมา เอายาไป กินเนาะ
ครับ
คนที่เจ็บป่วยมันเยอะ
ครับ
ทีนี้ผมไม่มีรายละเอียด
อืม
ให้เขา พอมารอบสองก็ได้ได้ลงคลิปไปอยู่ ก็มีตัวเลขมีอะไร
ครับ
แต่ว่า มีเบอร์โทร <laughs> พูดผิด แต่ว่าเขาก็ไม่ไม่ได้ดูคลิปที่สองเท่าไหร่เขาเขาจะดูคลิป แรกเยอะ แล้วก็โทรหาผมเยอะแยะเลย อ่ะอยากให้พ่ออุดมเล่าเรื่องยาสมุนไพรมันเป็นยังไงรักษาคนยังไง เหมือนที่ผมมาถ่ายคลิปแรกนะครับ
ครับก็สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสู่ๆคนเนาะครับเนาะที่เจ็บไข้ได้ป่วยครับ
ครับ
คันไผมีเวลาก็มาฮอดเรือนเลยก็ได้ครับ
ครับ
เพราะว่าหนึ่ง เป็นพวกโรคตับท้องใหญ่ท้องนี่ล่ะครับ ที่หมอเขาเพิ่นว่าเป็นโรคมะเร็งนี่ก็หมอเพิ่นให้ออกจากโรงพยาบาลมาก็บ่มีทางรักษา ก็ทางนี้ก็ปู่สวงเพิ่นเคยให้ไว้สมุนไพรครับ ก็ปู่เพิ่นบอกว่า คนที่เป็นโรคมะเร็งน่ะ
ครับ
กับข้าวกับน้ำคะลำให้ได้เพิ่นว่าหนึ่งห้ามกินซุอย่างเลย
อืม
กินได้แต่หมูย่างอย่างเดียว ช่วงระยะเวลากินสมุนไพรน่ะเพิ่นบ่ให้กินหยังเลยคันกินแล้ว มันสิผิดเครื่องเทศ แบบมันผิดเครื่องเทศแล้วกินแล้วมันกินสมุนไพรลงไปนี่ มันคาราคาซังมันสิบ่หายขาด คันว่าเฮาคะลำได้น่ะ มันหายไวเพิ่นว่าบ่ยากเพิ่นว่า คันได้กินสมุนไพรตัวนี้แล้วก็สิมีแฮงหิวข้าวหิวน้ำจากคนบ่กินข้าวกินน้ำนี่ หิวข้าวหิวน้ำดูเพิ่นว่าอยากกินแต่ข้าวน่ะล่ะเพิ่นว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสมุนไพรตัวนี้นี่ คันคนเป็นโรคมะเร็งนี่ กิน คืนสองคืนนี่มันสิขับออกหมดเลยเชื้อมะเร็งนี่
อืม
สิถ่ายคืนหนึ่งสองสามเทื่อพุ่นล่ะ บาดนี้จากบ่เคยถ่ายสะดวกถ่ายหยังนี่ก็สิถ่ายสะดวกถ่ายหยังล่ะครับพี่น้อง
อืม
ผู้เพิ่นไปยิงซีโมมานี่ก็ เพิ่นก็เอาไปหม้อหนึ่งเนาะเอาไปยามแลงเพิ่นกินถูกแหมกินถูกแล้วเพิ่นตื่นตื่นเช้ามาเพิ่นมาเอาอีกสี่หม้อน่ะก็บ่ไกลซ้ำอยู่บ้านบ้านใหม่พัฒนานี่เลยไปทางไอ้วัดหลวงปู่เขาแห่งนี่ล่ะเขาเอิ้นบ้านหยังบุนั่นเขาเอิ้นว่าบ้านไผ่พัฒนานี่ล่ะ
บ้านใหม่พัฒนา
บ้านใหม่พัฒนานั่นล่ะคนคนนั่นแหละผัวเพิ่นมาขายขายน้ำอยู่หม้อง
อ๋อ
บัวเชษเฮานี่ล่ะตลาดบัวเชษหม้องร้านยานั่นผัวเพิ่น
พี่น้อง ครับ ครับ
ผัวเพิ่นยามเช้าผัวเพิ่นก็พามานี่แต่เช้าเนาะกินหม้อหนึ่งเพิ่นว่าโอ้ยดีแฮงเพิ่นว่าเพิ่นก็มาเอาไปอีกสี่หม้อเออคักเติบตัวนี่เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั่นผมก็เคยเหยียบคนเนาะแบบไปอยู่นำเขานี่อยู่กับมอมนั่นล่ะบ้านนี้เหยียบคนบ้านนี้นางผู้นั้นก็อยู่บ่ไกลเด้อยู่บ้านโคกสมองนี่เหยียบแล้วมันระเบิดอีหลีน่ะคือระเบิดอีหลีเลยน่ะคนนั่งอ้อมจังซี่นี่ตื่นกันหมดเนาะบึ๊บมวยอีหยังวะผมก็บ่เห็นเนาะผมก็เต้นขึ้นไปเกาะข้างเทิงผมก็ย่านของผมคือกันเลยมันระเบิดแรงโพดเนาะบ้านนี้ก็นางนั่นเขาว่าอ้ายคือจังเตะหนูคักแท้น้อเพิ่นว่าเห็นเห็นหยังบ่ดำๆมันลอยออกมาใหญ่ส่ำนี่เพิ่นว่าส่ำหัวคนนี่ล่ะเพิ่นว่าโอ้ยอ้ายก็บ่เห็นแล้วอ้ายอยู่ข้างเทิงเพิ่นเนาะตกใจจนเต้นกระโดดกอดไม้ข้างเทิงเพิ่นเพิ่นว่ามันดำปึดเลยเพิ่นว่าเออว่าจังซี่ก็มีเนาะว่า
ครับผม
พ่ออยู่ สามสี่ คนที่ว่าเหยียบแล้วมันแตกออกนะ
อืม
สีขอมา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 เหยียบอยู่นี่ล่ะนั่นก็แตกคือกัน
ครับผม
ถึกสังกะสีเนี่ยดังตุ๊บจักไม่หยังเฮาก็บ่ฮู้เนาะก็เลยว่ามันคือเป็นแนวนี้เนาะว่าซั่นที่ว่าล่าสุดนี่ดาบโอกาสอยู่บัวเชษเฮานี่ล่ะย่างลากขาจังซี่เนาะไผว่ามันสิได้เพิ่นย่างลากขานะโอ้บ้านนี้อาจารย์บุญธรรมเพิ่นมาจากมาจากศรีเกตเนาะเพิ่นตั้งคู่ตั้งหยังให้กันเรียบร้อยหมดละเฮ้ยบนบานศาลกล่าวกัน
อะไรถึง
แปดพัน นะเขาจับเส้นให้นะบ้านนี้ไปยกรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปอัพจังไดบ่ดิสเบรกกัดมือขาดบ้านนี้บ้านนี้ผมก็ไปหาอ่ะยามเช้าจังซี่ล่ะผมไปเล่นเนาะเขาว่าโอ้ล่ะฮู้เหยียบคนบ่เขาว่าโอ้ยพอมันแล้วนี่เรียนมายังบ่ทันเคยเหยียบไผเออว่าซั่นแต่ฮู้อยู่ว่าซั่นแต่บ่เคยได้เหยียบให้คนดอกเอาเหยียบให้แน่มือกูขาดเพิ่นว่า เหยียบลงปั๊บนี่เนื้อแตกเหยียบมองได้แตกมาหันเหยียบมองได้แตกมาหันเฮ้ยอีหยังจังสิผมก็ย่านเนาะ เหยียบบ่ได้เลยมันแตกออกนะเนื้อมันแตกออกบึดบึดบึดจังสิ ผมก็ว่าหัวหน้าผมมาหันเหยียบดอกคือเป็นแนวนี้ คือมันเคลื่อนออกจังซี่ล่ะโอ้ยมวนมวนเหยียบโลดเพิ่นว่า ห่วย เหยียบ ผมก็ย่านเนาะว่าย่านเจ้ากระดูกหักเนื้อแตกอีหยังนะโอ้ยบ่ตายบ่ตายเพิ่นว่าเหยียบโลดมวนมวนเพิ่นว่าข้อยก็เหยียบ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 จนแล้วเนาะเหยียบมองได้มันแตกมองหันไหมเนื้อนี่สิแตกออกโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลย บ้านนี้เศร้าเหยียบเศร้าหยังแล้วเพิ่นว่ามื้ออื่นไปเหยียบอยู่เฮือนเด้อเพิ่นว่าผมก็มาฝันเนาะ ฝันว่าผู้เฒ่าสามคนน่ะก่อไฟตันทางไว้เลยนะเขาบ่ให้เขาไปนะ เพราะว่า เขาบ่ได้เด้อเขาว่า ห้ามเพิ่นว่าผมก็ฮู้เลยว่าเจ้าที่หม่องกกโพเขานั่น เขาบ่ให้ผมเข้าไปนะ ผมก็บอกเมียเขาแหละว่าแต่งขันห้าขันแปดบอกเจ้าที่เจ้าทางหม่องนี้เด้อผมเห็นวังคืนว่าซั่น เพิ่นก็เมียนแต่งขันห้าขันแปดก็ ไปบอกเพิ่นผมก็เหยียบให้เขาสามมื้อสี่มื้อแล่นเตะบอลได้
ครับ
จากย่างบ่ได้
ครับ
จนเขาเห็นผมซุมื้อว่าอาจารย์ย้ายไปทางใดเขาให้ผมไปอยู่เฮือนเพิ่นเด้
เอาสรุปตัวเลข
จากโอกาสนี่เขาว่ามาอยู่นี่กับแม่เด้อเพิ่นว่า แม่เพิ่นก็เป็นร่างทรงคือกันเมียเพิ่นนั่นนะ
ครับผมอาจารย์ครับ
ก็เลยว่าโอ้บ่ค่อยมีเวลาดอกเด้อ
สำหรับสำหรับสมุนไพรของอาจารย์นะครับ ดูแลรักษาบำบัด สำหรับคนที่เจ็บป่วยนะครับ มีแบบใดจังใดนะครับ สมุนไพรของอาจารย์
ก็ บ่ว่าแต่
เจ็บแข้งปวดแข้งปวดขาโรคสมุนไพรแบบใดครับดูแลได้ครับ
ปวดแข้งปวดขานี่ก็มีครับสมุนไพรตัวนี้นี่ แบบเจ็บที่เจ็บเส้นเจ็บเอ็นนี่ครับปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวนี่ละ
ครับโรคภายในนะครับการดูแลอย่างใดได้แน่
ครับเป็นแบบภายในนี่ก็ คือว่า คันว่าเป็นภายในนี่สมุนไพรตัวนี้ของปู่สวงให้ไว้นี่ กินแล้วก็สิฮู้เลยครับมื้อสองมื้อนี่ก็จั่งสิฮู้เลยล่ะคันไผ ได้กินนี่ก็ถือว่า บุญวาสนาฮอดล่ะครับเพราะว่ามันเป็นของปู่สวงบ่แม่นว่าของคนชาวบ้านเฮาธรรมดาครับ
กินแล้วของขึ้น เอาบ่
ครับ
เอาบ่
เห็นเห็นผล
คันไผได้กินก็ดีล่ะครับ
ที่คนเอาไป เอาไปกินเอาไปต้มกินนะครับ เห็นผล หลายบ่ครับอาจารย์
โอ้ยหลายเขาโทรมาบอกหลายอยู่
ครับคนที่เป็นท้องไข้ท้องบวมนะครับ
บางคน
เป็นจังไดครับที่เอาไปกินแล้ว
ครับ บางคนนี่อยู่โรงพยาบาลโคราชนี่เพิ่น ใส่กรอกขวดอีหยังนี่ล่ะไปให้พ่อเพิ่นกินท้องใหญ่เนาะยุบหมอมาถามว่ากินหยังจังยุบ ลูกชายเพิ่นก็บ่บอกแหล้วบ่ได้กินหยังมันยุบเองมันเพิ่นว่า
ครับ ถ้าผู้ป่วยอยากมาหาอาจารย์ครับ
เออว่า
มาได้ครับอยู่ไสครับบ้านใดครับ
มาได้อยู่ครับเพราะว่าทางซุมื้อเข้ามาได้แล้วแต่ก่อน
บ้านใดครับอาจารย์อยู่บ้านใดครับ
ผมอยู่บ้านชำปะโตครับหมู่สามตำบลนาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์จ้า
บ้านชำปะโต ครับจำนี้นะครับจำที่อยู่นะครับ
ครับบ้านชำปะโตจ้าพี่น้องหมู่สาม ตำบลนาโพนอำเภอบัวเชษจ้า จังหวัดสุรินทร์จ้าคันไผสิมาคันว่าอยู่ทางไกลกะ ปักหมุดโรงเรียนตชดเลยจ้าพี่น้อง มันง่าย
ครับเบอร์โทรนะครับอาจารย์ครับเบอร์โทรครับ
เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม แปด สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด แปด จ้า
ครับอ่าใครสนใจที่จะเอาไปดูแลรักษานะครับเนาะสมุนไพรของพ่ออุดมนะครับ
ครับ คันไผเจ็บไข้บ่สำบายก็ให้มาหาเด้อพี่น้อง
ครับผม
สิเป็นสะพานบุญให้จ้า
ครับ
จะได้อยู่กับลูกกับหลานโดนๆมาสั่นเถาะ
ครับ มีตัวเลขแนวทางให้พี่น้องบ่ครับผมก็ได้จบนะครับคลิปนี้
สุดท้ายมีตัวเลขกับเบอร์โทรให้หน่อย
โอ้ ยก็มีแน่อยู่
ตัวอะไรล่ะครับอาจารย์
<laughs> สองเจ็ดหนึ่งโอ้ยเจ็ด
ขอ ขอตัวเลขโชคลาภกับเบอร์โทร
หนึ่งสองกับเก้าเก้าเด้อพี่น้อง
หน่อย
ตัวนั้นนะครับอาจารย์
เจ็ดหนึ่งสองกับเก้าเก้าจ้า
เจ็ดหนึ่งสองกับเก้าเก้าเอาพี่น้องเจ็ดหนึ่งสองกับโชว์จะบาทเนี่ยนะ เอานี่
เอาเลขเด็ด
บัง เออบังเมื่อตัวเลขบังบังบังเบอร์โทรครับ
นี่ ของมักเลยแหละบัดนี้นี่
บังเบอร์โทรอ้าวนี่เด้อ
เจ็ดหนึ่งสอง
ครับนี่แหละครับเจ็ดหนึ่งสองครับนี่
กับ เก้า เก้า
เก้าเก้าเด้อพี่น้อง
อืม
จับไว้จับไว้จ้า
ครับ
ไผมากะ
นี่
จดเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่เดี๋ยวสิลืมติม
ครับ
งวดที่แล้วเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่า ครับงวดนี้ก็สิคือเก่าล่ะล่ะปังปังคือเก่าล่ะพี่น้อง
ปังปังคือเก่าแล้วเนาะ
เพราะว่าโดนๆจังได้พอเท่านึงจ้าพี่น้อง
ครับ
คร
อ่ะ
ตัวเลขตัวเลขก็ได้หลายตัวแล้ว
ับผมอ้าวขอบคุณ
เจ็ดหนึ่งสองเก้า
ครับ
อาจารย์
ตัวเลขก็
เก้า
อุดมมาก ๆครับ
บ่ได้หลายตัวนำจ้า
ขอบคุณคุณพ่ออุดมหลายๆด้วยครับ เด้อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีจ้า
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น